เข็ม
เข็ม ต้องมีสมาธิหลายกว่านี้ได้ลูก
จ้ะพ่อ
เอาไหม
กระรอก หมูป่า พระชางคุลี โอมนะมัสสะพระชาคุลีสวาหะนามหา
โอมนะมัสสะคชาคุลีสวหะนะมะหา
นี่คือพระชางคุลีพระโพธิสัตว์แห่งนาคผู้ซึ่งทำพิธีส่งเจ้าหญิงเข็มอัปสรมายังเมืองมนุษย์
เข็มอัปสรขอทำความเคารพองค์พระชังคุลีเจ้าค่ะ
เจ้าหญิงเขมอัปสร เจ้ารู้แล้วใช่หรือไม่ว่าเจ้าเหลือเวลาเพียงแค่หกเพน กำแพงแก้วเมืองบังบดก็จะเปิดขึ้น เจ้าจะต้องกลับเมืองบังบด
เข็มได้ทราบแล้วเจ้าค่ะองค์พระชังคุลี และเข็มยังได้ทราบอีกว่า เข็มมีเวลาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นที่จะตามหามณีนพรัตน์ทั้งเก้าให้พบ
เขมอัปสร เจ้าหวั่นกลัวหรือไม่ที่เจ้าได้ร่วงรู้ว่าเจ้าจะมีอายุไขเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปี
เข็มไม่กลัวหรอกเจ้าค่ะ เพราะเข็มตั้งใจเอาไว้แล้วว่าชีวิตที่เหลืออยู่นับจากนี้ เข็มจะทำประโยชน์ให้เกิดแก่เมืองบังบด และช่วยพ่อกับแม่ของเข็มออกมาให้ได้
ข้าชื่นชมยินดีในความมุ่งมั่นตั้งใจของเจ้า การฝึกฝนร่างกายให้เข้มแข็ง การฝึกจิตใจให้แน่วแน่จะสามารถทำให้เจ้าเอาตัวรอดได้ในเมืองบังบด แต่การฝึกฝนเพียงเท่านี้ยังไม่เพียงพอกับการที่เจ้าจะต้องรวบรวมมณีนพรัตน์ทั้งเก้าได้หรอกนะ
พระช้างคุลีหมายความว่าจังไดล่ะจ๊ะ
เมื่อเจ้าเดินทางไปยังเมืองบังบด เข็มเงี้ยวที่หูของเจ้าจะนำทางเจ้าให้ไปพบกับมณีนพรัตน์ทั้งเก้า แต่ด้วยพลังของมณีนพรัตน์ทั้งเก้าช่างยิ่งใหญ่มหาศาลชาวเมืองบังบดไม่ว่าจะเป็นผู้ใดตนใด ก็ไม่สามารถที่จะครอบครองได้มากกว่าหนึ่งเม็ด พลังของมณีนพรัตน์ก็จะทำลายร่างนั้นให้แหลกสลายไปในทันที
หนึ่งผู้หนึ่งตน สามารถถือครองมณีนพรัตน์ได้เพียงหนึ่ง หากผู้ใดถือครองมณีนพรัตน์มากกว่าหนึ่งด้วยมือเปล่า ผู้นั้นต้องตาย
แล้วอย่างนี้เข็มต้องทำยังไงล่ะเจ้าค่ะถึงจะถือครองมณีนพรัตน์ทั้งเก้าไว้ได้
มีอยู่สองวิธีที่จะรวบรวมมณีนพรัตน์ทั้งเก้าไว้ด้วยกันได้ วิธีแรกคือคทาวุธ คทาวิเศษที่จะรวบรวมมณีนพรัตน์ทั้งเก้าไว้ด้วยกัน
แต่ตอนนี้คทาวุธอยู่กับพญาอินทรีไกรสอน
แล้ววิธีที่สองล่ะเจ้าค่ะ
นอกจากคทาวุธแล้ว อีกหนึ่งวิธีคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นสายเลือดผสมระหว่างชาวเมืองบังบด และคนในเมืองมนุษย์
พระช่างคุลีหมายความว่า เคยมีชาวเมืองบังบด กับคนเมืองมนุษย์ได้เสียกัน จนมีลูกจังสั้นบ่ครับ
ใช่เขมอัปสร เจ้าจงตามหาคนผู้นั้น ผู้ที่มีสายเลือดผสม ผู้ที่จะเก็บรักษามณีนพรัตน์ทั้งเก้าไว้ได้ แม้ไม่มีคทาวุธ
เข็มเข้าใจแล้วเจ้าค่ะองค์พระช้างคุลี หกเดือนนับจากนี้ก่อนที่กำแพงแก้วจะเปิดออก เข็มจะต้องตามหาผู้ที่มีสายเลือดผสมระหว่างคนในเมืองมนุษย์กับชาวเมืองบังบดให้พบ เพื่อขอให้เขาผู้นั้นถือครองมณีนพรัตน์ทั้งเก้าไว้ ก่อนที่จะมีการทำพิธีปลุกคาถาแห่งนพรัตน์ขึ้นมาอีกครั้ง
ข้าขออำนวยอวยชัยให้เจ้าสมปรารถนา ได้พบกับคนที่มีสายเลือดผสมได้ในเร็ววัน